สวัสดี สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชม ยายเก๋พาลูกมาให้อาหารปลาอีกแล้ว เอาขนมปังมาให้ โปรดสังเกต เต็มแม่น้ำเลย นี่หน้าวัดรังสี แหมในกล้องกับสายตาเรานี่มันคนละอย่างแบบเห็นมันละลานมากเลยคุณผู้ชม มานาว ฉีกๆโยน เดี๋ยวค่อยดูเวลามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกินขนมปังกันนะ มาเลยมาเลย มันมีช่วงเงาด้วย นี่อุ้ยยาวไปนู่นแน่ ฉีกฉีกเอาฉีกฉีก ตุ้ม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 โอ้ยอะไรมันจะยากเย็นขนาดนั้นวะ
เอาจริงจังยากนะ
เอาก้อนนู้นดิ ตุ้ม เอาละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว โยนไปทั้งก้อนเลยไป โยนไปทั้งก้อนเลย เออแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันก็แย่งกันเองอ่ะ อันนี้ก็สักครึ่งหนึ่งก็ได้ขอโยนไปอีกเลย นี่ นี่ ลองคิดดูนะ ถ้ามันเป็นปลาปิรันย่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันเป็นปลาปิรันย่าก็เหลือแต่กระดูกอะ เร็ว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 ดึงใหญ่ๆไปเลย นั่นแหละ มีความอร่อยอร่อย เมามันเมามัน เออสองก้อนไปเลยตุ้มๆนั่นแหละแหลมเลย ถุงก๊อบแก๊บเก็บนะคะคุณ โอ้เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่วันนี้เมามันมาก ขนมปังก้อนใหญ่ เอานู่นไปนู่นละ โอ้โห ภายในช่วงเสี้ยววิ นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชม ไปเอาอาหารให้ปลาละ ไปดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ